สวัสดีค่ะ เคที่ทอล์กนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนนะ ใต้ต้นเชอร์รี่เช่นเคยหน้าบ้านค่ะ เชอร์รี่ก็หล่นหมดแล้วนะคะ เรียกว่ามันหมดฤดูกาลไป เพราะตอนนี้ก็เข้าสู่ซัมเมอร์ของเยอรมันนะคะ ค่อนข้างร้อนอากาศ talk นี้เคที่จะคุยเรื่องของจูนนะคะ จูนมีประสบการณ์ในชีวิต และก็ได้บทเรียนในชีวิตผ่านมานะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เลวร้ายมากค่ะทุกคน เดี๋ยวลองฟังดูเนาะว่าจูนเจอเจออะไรมาบ้าง จูนค่ะทุกคนมีผัวฝรั่ง จูนนามสมมุตินะคะ อยู่กับผัวฝรั่งมาแปดปี ในแปดปีทุกคนแทบจะไม่เคยมีปากเสียงหรือว่าทะเลาะอะไรกันเลย สามีหรือว่าผัวของจูนฝรั่งเนี่ย แกดูแลจูนอย่างดี ต่างคนต่างดูแลกันและกันอย่างดี เอาอกเอาใจเอาใจใส่ จูนก็ทำหน้าที่เมียได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะ จูนมีผัวฝรั่งนะคะ ซึ่งเจอกันอยู่เมืองไทย แล้วฝรั่งก็ทำเรื่องพาจูนไปอยู่เมืองนอกนะคะ ทุกคน แล้วจูนก็นะคะมีเพื่อนที่เป็นเมียฝรั่งด้วยกันอยู่หลายคน แล้วก็ชอบพากันไปนะคะ เรียกว่าสังสรรค์กินดื่มเที่ยว รวมถึงจูนไม่เฉพาะชอบสังสรรค์ จูนก็ชอบทำบุญด้วยนะคะ ก็ไปทำบุญกับเพื่อนๆบรรดาเมียฝรั่งด้วยกันที่เมืองนอก ทีนี้นะคะ ทุกปีจูนจะกลับบ้านมา บางปีเนี่ยกลับมาสองครั้ง เพราะผัวของจูนนะฝรั่งแกเกษียณแล้ว แล้วแกก็มีธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ ทีนี้จูนก็นะคะไม่ต้องทำงานทุกคนสบายมากๆไม่ต้องทำงานนะคะ แค่ช้อปปิ้งแต่งตัว แล้วก็ดูแลบ้านอยู่บ้าน ทีนี้จูนก็จะพาผัวฝรั่งมาเยี่ยมเมืองไทย ครอบครัวที่เมืองไทยปีหนึ่งประมาณสองครั้ง หรือไม่ก็ปีละครั้งแบบนี้ทำอยู่แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะผ่านไป สองสาม ปี สี่ ปีแรกนะคะ ผัวฝรั่งจูนก็จะมาด้วยทุกครั้งนะคะ พอเข้าสู่ปีที่ห้า จูนก็เริ่มนะคะกลับเมืองไทยมาเยี่ยมครอบครัวมาเมืองไทยคนเดียวนะคะ เพราะว่าตาฝรั่งแกก็ไม่ชอบเดินทางแล้วนะคะ เรียกว่าคือมาหลายรอบแล้ว แกก็บอกเอองั้นคุณกลับไปคนเดียวแล้วกันนะคะ ก็จูนก็กลับมาคนเดียว พอกลับมาคนเดียวจูนก็มามีเพื่อนนะคะ ที่เป็นสังคมเมียฝรั่งอยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันทุกคนนะคะ ก็นัดกันกินข้าวกันนู่นนี่เพราะว่ารู้จักกันใน Facebook แล้วก็ตอนอยู่เมืองนอกก็เคยคุยกัน ทีนี้ก็พอมาพักอยู่ที่กรุงเทพก็มานัดเพื่อนนะคะ กินดื่มเที่ยว ทีนี้ก็นะคะ ในบรรดาเพื่อนจูนเนี่ยเขาก็จะมีเพื่อนนะคะ ที่เป็นผู้ชายด้วยนะคะ จูนก็ก็รู้จักกันแนะนำรู้จักกัน ก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ add จูนเข้ามาเป็นเพื่อน จูนเล่น Facebook ใช่ไหมคะ ดู YouTube อยู่อะไรอย่างเงี้ย add มาเป็นเพื่อน แล้วเพื่อนก็อยากจะเจอจูนนะคะ ขอคุย นะคะบอกว่าคือผมรู้สึกถูกชะตาผู้ชายผู้ชายไทยนะคะคนนี้บอกว่ารู้สึกถูกชะตาคุณอยากจะเจอตัวจริงๆทำไมผมจะมีโอกาสได้เจอจูนบอกว่าไม่ได้หรอกฉันอยู่กับเพื่อนฉันและฉันก็ไม่อยากเอ่อคือฉันมีเพื่อนเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ปฏิเสธไปนะคะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งนะคะฉันก็มีผัวแล้วฉันจะไม่คุยอะไรแบบนั้นมันมันไม่ดีอะไรเงี้ยฉันไม่อยากเจอคุณก็ไม่ต้องมาทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็ตามเวลาจูนโพสต์อะไรต่างๆก็ตามกดไลค์ กดรูปหัวใจกดนี่นั่นให้นะคะแล้วก็ไปคอมเมนต์ใน Facebook ตามตลอดเลยทุกคนทีนี้จูนก็เอ๊ะสังเกตว่าเขาตามอยู่เป็นเดือนนะทุกคนจูนไปอยู่เป็นไทยเป็นเดือนนะคะทีนี้มีอยู่วันหนึ่งทุกคนจูนก็ไปเที่ยวกับเพื่อนในกลุ่มนี้ นะคะก็โพสต์ลงนู่นนี่นั่น location นะ ผู้ชายคนนี้ก็ตามไป นะคะคนที่ add จูนเป็นเพื่อนจูนรับ add นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนไทยตัวเองก็เป็นคนไทยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไงทุกคนก็ add ทีนี้เวลาจะไปเที่ยวไหนจูนก็มักจะโพสต์ลงนะคะโซเชียลนะคะว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วก็บอก location ร้านไหนอะไรในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ไปนั่งกินข้าวกินอาหารดื่มกับเพื่อนสองสามคน นะคะในบรรดานั้นก็มีแฟนของเพื่อนด้วยนะนะคะที่เป็นคนไทยนะคะทุกคนแล้วก็มีฝรั่งนะคะคู่หนึ่ง ผู้ชายไทยคนนี้ทุกคนก็ตามไป เจอจูนที่ร้านอาหาร นะคะตามไปนั่งอยู่โต๊ะข้างๆเลยทุกคน ซึ่งตอนนั้นจูนไม่รู้ นะคะแต่ถามว่าทำไมจูนรู้จูนมองไปแล้วก็คุ้นหน้า นะคะคุ้นหน้าว่าไอ้คนเนี้ย นะคะเคยนะคะเห็นมาเขาเรียกว่ามากด กดชอบเรากดไลค์นะคะกดไลค์กดชอบเรากดรูปหัวใจให้เราแล้วก็เคยในโปรไฟล์เข้าไปดูนะคะก็คุ้นว่าอ่ะคนนี้นั่งอยู่ข้างๆโต๊ะจูนเลยพอเห็นจูนมองไปคือเขาพยายามมองเพื่อให้จูนเอ่อคืออยากจะให้จูนรู้ตัวว่าเขานั่งมองอยู่มองไปก็เจอตาเขาเขาก็มองมาแล้วก็ยิ้มทักทายแล้วก็ยกแก้วเครื่องดื่มโชว์มันก็ว่า เชียสอะไรแบบนี้ทุกคนจูนก็อ๋อเอาตามเรามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมจะเป็นเรื่องบังเอิญขนาดนั้นเพราะตอนนั้นจูนไม่ได้รู้เลยว่าเอ้าทำไมมาเจอผู้ชายคนนี้นะคะคิดก็คิดก็เป็นเรื่องบังเอิญอะแต่ว่าก็คิดอยู่ว่า มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นแต่ก็ลืมไปว่าตัวเองมากินร้านอาหารร้านนี้กับเพื่อนเนี่ยคือโพสต์ลงในโซเชียลใน Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนอ่ะเขาก็ยกแก้วขึ้นชนอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเขาก็เดินมา จูนก็ทำแบบอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนกับว่าสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละเขาไม่ได้สนใจ มันเขาก็เดินมาเลยแล้วก็มาขอเอ่อชนแก้วแล้วก็มาแนะนำตัวเองในในกับจูนทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่นั่งอยู่ก็เอ้าผู้ชายคนนี้เป็นใครเพื่อนจูนเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนก็ได้จูนนัดเพื่อนมาเหรออะไรอย่างเงี้ยจูนบอกเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแนะนำให้รู้จักเขาก็แนะนำตัวเองว่าผมติดตามคุณใน story ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยผมก็เอ่ออยากจะคุยด้วยอยากจะเป็นเพื่อนนะทุกคนเขาพูดแบบนี้นะคะเขาก็แนะนำตัวเองก็รู้จักกันทีนี้เพื่อนของจูนนะคะก็เลยแบบว่าเห็นก็เก้อๆเนาะทุกคนเนาะก็เลยชวนนั่งโต๊ะเดียวกันจูนก็นั่งโต๊ะกับเขาเดียวกันทีนี้ก็กินดื่มเที่ยวแล้วก็ต่างคนก็ต่างเล่าเรื่องต่างๆให้กันฟังว่าไปอยู่เมืองนอกเป็นยังไงไปเที่ยวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแล้วก็จูนก็ เล่านะคะเล่าให้กลุ่มในในกลุ่มเพื่อนฟังกินไปด้วยเล่าไปด้วยเขาก็ได้ยินเขาก็คุยแล้วเขาก็จอยเรื่องของเขาเล่าเรื่องของเขาจูนก็ถามว่าแล้วคุณล่ะเป็นยังไงมายังไงทำไมคืออยากจะมามีอยากจะมีฉันเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าคนไทยด้วยกันก็เป็นเพื่อนกันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกับเพื่อนคุณได้ด้วยนะเขาก็คุยคุยเข้ากับเพื่อนจูนได้หมดทุกคนเลยทุกคนและผู้ชายไทยคนนี้พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยหน้าตาดีแล้วก็คุยนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บคืนนั้นก็ไม่มีอะไรพอเที่ยวเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านจูนก็กลับ ที่พักนะคะทุกคนเพื่อนก็แยกย้ายกลับที่พักเหมือนกันทีนี้พอกลับที่พักไปนะคะก็นอนอยู่ดึกแล้วล่ะ นะคะแยกกันกลับบ้านผู้ชายคนนี้ไทยชายไทยเนี่ยทุกคนที่ไปนั่งกินอะไรโทรมาหาจูนทุกคนโทรมาหาจูนนะคะคือแบบว่ามี Facebook กันแล้ว add รับกันแล้ว โทรผ่านผ่าน Facebook มาหาจูนทุกคนเออโทรมากลางดึกเลยหลายต่อหลายรอบจูนก็ว่าใครโทรมาตอนแรกจูนคิดว่าเพื่อนโทรมานะคะเพราะว่าผัวตัวเองเนี่ยฝรั่งเนี่ยแกไว้ใจจูนไม่มีอะไรอยู่แล้วเขาไม่โทรมาอยู่แล้วเพราะจูนก็รายงานแล้วว่าฉันจะไปเที่ยวนั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออผัวผัวจูนก็รู้นะคะทีนี้ก็แล้วเขาก็ไว้ใจเรามากเราไม่เคยมีไปเที่ยวแล้วก็ไม่เคยไม่ไม่บอกเขาก็คือบอกทีนี้อันนี้โทรมาหลายรอบจูนก็ว่าเออเพื่อนโทรมาทีนี้มันง่วงนะทุกคนเนาะมันดื่มไปด้วยมันง่วงอะไรก็ไม่ตื่นรับไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์คือจี้จี้จี้จูนก็เลยรับทุกคนรับปุ๊บนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า คอนโดคุณแล้วอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยผมแค่อยากจะ คือแบบว่าอยากจะคุยกับคุณ ทุกคนคือมันดึกแล้วนะตีสองตีสามผมอยู่หน้าคอนโดคุณผมอยากจะคุยกับคุณ ผมรู้สึกว่าผมคิดถึงคุณผู้ชายผู้ชายชายคนนี้พูดทุกคนตื้อมากนะคะตื้อมากอะไรตั้งแต่ครั้งแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจูนก็ตกใจอ่ะจะมาอยู่ได้ไงจูนบอกว่าคุณจะมาทำไม ฉันฉันไม่โอเคนะเพราะตอนนี้ฉันมันดึกแล้วฉันก็นอนอยู่แล้วคุณโทรมาทำไมฉันไม่โอเคฉันไม่ลงไม่ลงไม่คุยกับคุณอะไรไม่ไม่ลงไปคุยกับคุณนะคุณมาทำไม เออกรุณาลงมาคุยกับผมเถอะสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมแค่คิดถึงคุณผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรเหมือนกันนะคะคิดถึงคุณให้ผมคิดถึงแบบเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายพูดจูนก็อ่ะ คือตอนนั้นจูนคิดว่าตกใจเหมือนถูกคุกคามเลยทุกคนเอ้ามันบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ฉันไม่ลงไปนะอะไรอย่างงี้ฉันไม่ลงไปมันมันดึกมันยามวิกาลอะไรอย่างเงี้ยก็พูดไปจูนก็แค่นี้ก่อนนะวางสายไปกำลังจะนอนลงทุกคนโทรมาอีกโทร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 จูนไม่ไหวแล้วนะคะจูนก็เลยโอเค คุณอยู่ข้างล่างใช่ไหมงั้นรอตรงนั้นแหละเดี๋ยวฉันจะลงไปจูนก็เลยลงมานะคะทุกคนลงมาใส่เสื้อใส่เสื้อคลุมอะไรลงมาถึงตัวก็มิดชิดเรียบร้อยลงมามาก็คุณมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยนั่งคุยกันตรงเหมือนกับคอนโดมันก็จะมีที่นั่งเหมือนกับตรง reception นะทุกคนนะคะมันคล้ายๆล็อบบี้นะนั่งคุยตกลงคุณมีอะไรเนี่ยคุณมากลางดึกเนี่ยเราคุยกันแล้วบนโต๊ะอาหารยังไม่พออีกเหรออะไรอย่างเงี้ยฉันฉันโอเคนะแค่นั้นนะคะก็คือคุยกันก็คุยกันแค่นั้นแหละ คือก็พูดผมคิดถึงคุณนะคะผู้ชายคนนี้พูดผมคิดถึงคุณผมนอนไม่หลับเลยนั่นแหละ เป็นเป็นสาเหตุว่าทำไมผมมาหาคนที่นี่แค่อยากมาเห็นหน้าคุณอย่าว่าผมบ้านะผมไม่ได้บ้านะผมแค่รู้สึกถูกชะตากับคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเห็นเห็นคุณโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก อ่ะพูดไปอ่ะงั้นคุณก็มาเห็นฉันแล้วจูนก็บอกงั้นฉันก็ขอตัวคุณก็กลับไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดินทางปลอดภัยนะโชคดีเขาก็กลับแล้วทุกคนนะจูนก็บอกบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นไปนอนต่อนะคะจนผ่านไป จูนก็ไปทำบุญกับเพื่อนนะคะที่เป็นเมียฝรั่งด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนคนไทยในกรุงเทพไปนะคะไปวัดพระแก้วไปอะไรหลายหลายวัดเลยแล้วพากันไปเที่ยวอยุธยาไปไหว้พระนู่นนี่นั่นแล้วก็โพสต์อ่ะทุกคนโพสต์นะคะจนลืมไปว่าไอ้โพสต์เนี่ยมันทำให้ผู้ชายคนนี้ตามไปผู้ชายคนนี้ผู้ชายไทยตามไปทุกคนตามไปนะคะไปเจอกันที่อยุธยาอีกจูนกำลังไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยุธยานะคะก็เห็นผู้ชายไทยคนนี้เดินตามไปทุกคนขับรถตามไป <laughs> เพราะว่าจูนโพสต์ทีนี้จูนก็เอ้า แล้วเพื่อนๆก็เห็นทุกคนเอ้าไอ้นี่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเข้าไปเหมือนไปชาร์จเลยว่าสวัสดีครับทุกคนทักทายคือแบบ friendly เลยนะคะคือแบบว่าผมขอนั่งด้วยคนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เป็น พี่เคที่เขาไม่ได้เป็นคนบ้านะหน้าตาดีด้วยบุคลิกอะไรดีขับรถไปก็ไปทักทายกับพวก เพื่อนจูนแล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่าตกกระไดพลอยโจรก็เลยต้องชวนเขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวด้วยก็นั่งกินนะคะกินหลายจานเลยนั่งกินนั่งคุยอะไรแบบผมมีความสุขนะผมก็อยากมาทำบุญด้วยก็เลย สรุปไปทำบุญด้วยกัน นะคะพอไปไหว้พระอะไรกันผู้ชายคนนี้นะคะก็พูดว่าเนี่ยเราคงเคยทำบุญร่วมกันไว้ถึงมาเจอกันอีกเขาบอกว่าคนที่เคยทำบุญร่วมกันเคยสร้างบุญด้วยกันมาจะมาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดจูนก็ฟังดูจูนก็รู้สึกอ้าวไอ้นี่แปลกๆนะคะก็พยายามตีตัวออกห่างทุกคนเออยังไงฉันพอพอเสร็จทริปนั้นแล้วไปเที่ยวอยุธยาไปกรุงเทพไปอะไรแล้วก็ฉันขอตัวนะอะไรอย่างเงี้ยฉันจะกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็โอเคนะคะงั้นก็ผมก็กลับผมก็เอารถมาอะไรอย่างเงี้ยจูนก็กลับกับเพื่อนกลับไปนะคะผ่านไปทุกคนเวลาจูนไปไหนจูนมักจะโพสต์นะคะไปเที่ยวพัทยาหัวหินอะไรอย่างเงี้ยโพสต์นะคะจูนก็ว่าหวังว่าจะไม่ตามฉันไปอีกนะฉันจะไปหัวหินไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งจนไปเที่ยวหัวหินกลับมาแล้ว นะคะกลับมาแล้วนะทุกคนก็จูนก็อยู่ที่คอนโดเหมือนเดิม นี่ก็อย่างที่บอกไปก็โทรมาอีกโทรมาโทรมาโทรมาจนกระทั่งเริ่มนะคะเริ่มที่จะรับสายนะคะโทรมาครั้งแรกก็ไม่อยากรับนู่นนี่นั่นนะโทรมาบ่อยๆก็เริ่มคุยคุยก็เริ่มเปิดใจคุยกันนะทุกคนนะคะเริ่มสนิทกันแล้วณตอนนั้นก็คุยทุกเรื่องนะคะฉันมีผัวฝรั่งอยู่กันมาเจ็ดแปดปีนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราไม่ได้มีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนทีนี้นะคะผู้ชายก็เริ่มนัดทุกคนเขาเริ่มนัดตอนนั้นถามว่าจูนแล้วทำไมเราถึงแบบเออหนูก็เริ่มจะแบบ เริ่มจะใจอ่อนอ่ะพี่เคที่นะคะเริ่มจะใจอ่อนเริ่มจะเปิดใจว่าเขาเพราะเขาพูดบ่อยว่าเขาถูกชะตาถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับคนทำบุญด้วยกันมาก็เลยนัดนัดไปกินข้าวด้วยกันทุกคน เพื่อนๆลองเดาไปกินข้าวด้วยกันโน่นนี่นั่นอะไรดื่มด้วยกันอะไรคุยกันแบบเมามันเลยวันนั้นอ่ะคุยกัน ถึงขั้นหยอกล้อกันถึงเนื้อถึงตัวกันมาวันเลยนะคะที่สุด เขาก็ชวนจูน ไปดู ไปไปไปที่อพาร์ตเมนต์ผมไหมที่สุดนะดื่มกันเสร็จแล้วนะคะดึกดื่นจูนก็ไปนะคะทุกคนพี่ไม่รู้ยังไงหนูน่ะหนูก็เป็นบ้าเป็นบอนะคะก็ไปกับเขา ไปถึง อพาร์ตเมนต์นะคะเขาก็ชวนเข้าไปแล้วก็ไปนั่งดื่มนั่งอะไรเสร็จ ก็วันนั้นคืนนั้นนะทุกคนหลังจากที่ตามจูนมาตั้งนานเป็นเดือนนะทุกคนนะคะก็มีอะไรกัน จะว่าพลาดก็พลาดพี่นะคะคือดื่มไปด้วย นะคะอารมณ์ด้วยพี่ อารมณ์ความรู้สึกด้วยตอนนั้นก็เริ่มที่จะเปิดใจนะคะจะว่าจูนพูดอย่างนี้ทุกคนจะว่าพลาดก็พลาดจูนพลาดเหรอจะว่าหนูพลาดก็ได้นะพี่ KATHY อารมณ์ด้วยนะคะคือเขาจูบ เขาจับเขาจูบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบปล่อยใจเลยตามเลยก็มีความสัมพันธ์มีอะไรลึกซึ้งกันคืนนั้นทุกคน นะคะคืนนั้น พอเรียนกันเสร็จปุ๊บนะคะตื่นเช้ามาจูนก็กลับ คอนโดทุกคนเขาก็ขอบคุณนะอะไรเนี่ยผมมีความสุขมากขอบคุณนะผมชอบคุณจริงๆนะจูนผมชอบคุณผมผมรู้สึกว่าผมผมชอบคุณมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเราคบกัน ได้ไหมนะคะจูนไม่จูนบอกไม่ได้หรอกฉันมีผัวอยู่ฉันคบคุณได้ไงนะคะตอนนั้นคิดในใจว่าโอเคมีอะไรกับคนนี้ครั้งแรกแล้วก็เหมือนกับกับ one night stand จะไม่มีอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้มีผัวแล้วมันผิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จะคบได้ไงคุณจะบ้าหรือไงแล้วคุณล่ะไม่มีไม่มีแฟนเขาบอกเขาโสดเลยทุกคนเขาบอกเขาเป็นโสดไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย นะคะทีนี้ก็พอมีอะไรกันเสร็จปุ๊บจูนก็กลับมาที่ เขาเรียกว่าคอนโดของตนเองทุกคนก็คือแยกย้ายนะนะคะก็พยายามไม่ติดต่อแล้วก็พยายามไม่โพสต์ว่าตัวเองจะไปไหนนะคะอยู่สักพักหนึ่งจูนอาทิตย์หนึ่งจูนไม่อะไรเลยอะไรเลยทีนี้เขาพยายามโทรมาโทรมาติดต่อมาโทรมาจูนก็รับบ้างไม่รับบ้างรับบ้างไม่รับบ้างแล้วก็เขาก็พูดเลยว่าจูนคุณเป็นแฟนผมแล้วนะไม่รู้ล่ะเรามีอะไรกันแล้วผมก็ถือว่าผมกับคุณเนี่ยเราเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมล่ะผมอยากจะมาหาแฟนผมบ้างผมก็รู้แหละว่ามันผิดว่าคุณมีผัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คุณไม่ได้อยู่กับผัวคุณไง นะคะเพราะว่าผมก็เป็นโสดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ทำผิดอะไรมากมายแล้วก็มีอะไรกันแล้วเราจะมาเจอกันอีกจะเป็นไรไปคุยไปคุยมาอย่างนี้แชทตอนแรกแชทก่อนนะคะทุกคนนะคะแล้วก็โทรมาทาง Facebook นู่นนี่นั่นก็คือแลก contact กันแล้วจูนก็เลยตกลงอีกครั้งหนึ่งทุกคนไปหาเขาอีกไปหาก็ step เดิมเลย pattern เดิมเลยไปดื่มไปกินไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ก็เริ่มละเริ่มเคลิ้มก็ไปมีอะไรกันอีกนะคะทุกคนจากสองครั้งสามครั้งจนสี่ครั้งห้าครั้งทุกคนสรุป จูน นะคะกำลังจะเดินทางกลับต่างประเทศนะคะทุกจะถามว่าทุกจูนได้คุยกับผัวฝรั่งไหมในช่วงที่คุยกับจูนก็คุยนะคะทุกคนแกก็คุยปกติเลยเพราะผัวเขาก็ไว้ใจเข้ามาแบบนี้ตลอดมาเมืองไทยทีนี้ก็ตอนนั้นจูนก็ไม่ได้นัดกับเพื่อนแล้วนะนะคะพอไปเที่ยวกับผู้ชายไทยคนนี้ก็ไม่ได้นัดกับเพื่อนอีกเลยนะคะเหมือนแยกเฟดตัวออกมาเลยทีนี้เสร็จปุ๊บพอกำลังตัวเองจะกลับ ต่างประเทศกลับเมืองนอกนะคะก็คุยกับผัวว่าเดี๋ยวฉันจะบุ๊กตั๋วกลับแล้วนะอะไรอีกจะอยู่ต่ออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ตัวเองรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนรู้สึกผิดปกตินะทุกคนรู้สึกแปลกๆอ่ะเออรู้สึกว่าเหมือนว่าเอ๊ะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะเหมือนกับว่าคือตอนนั้นก็เจอผู้ชายคนนี้มาเดือนเดือนกว่าแล้วเนาะนะคะบางครั้งทุกคนบางครั้งก็ ป้องกันบ้างบางครั้งเมาก็ไม่ต้องป้องกันบ้างนะคะรู้สึกตัวเองเหมือนแบบผิดปกติเหมือนร่างกายเหมือนยังไงไม่รู้เหมือนเหม็นได้กลิ่นอาหารก็เหม็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ก็สงสัยนะคะสงสัยเพราะอย่างที่บอกบางครั้งก็ ก็ป้องกันบางครั้งก็ไม่ป้องกันสงสัยก็ไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจทุกคนปรากฏว่าจูน แมลงทุกคน จูนตั้งครรภ์จูนท้องทุกคน จูนท้องอ่ะทุกคน ท้องกับผู้ชายไทย ซึ่งเพิ่งจะเจอกันตอนที่มาเมืองไทย นะคะแล้วก็เขามากดโพสต์นู่นนั่นชอบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าคน มีบุญด้วยกันถึงจะมาเจอกัน จูนท้องทำยังไงทีนี้ทุกคนก็กำลังจะบุ๊กตั๋ว กลับไปหาผัวที่เมืองนอกตายหาแล้วพี่หนูท้องอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็ทำไงดี คิดคิดคิดตอนนั้นคือปวดปวดหัวมากเครียดมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยบอก ก็เลยตัดสินใจบอกไอ้ผู้ชายแต่คนนี้ว่า ฉันประจำเดือนไม่มาฉันตรวจแล้วว่าฉันฉันท้องกับคุณนะอะไรอย่างเงี้ย ฉันฉันมั่นฉันท้องกับคุณนะไม่ได้พูดมั่นใจฉันท้องกับคุณนะนะคะคุณคุณจะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็มีผัวอยู่ฉันจะกำลังจะกลับเมืองนอกจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยคือโทรไปปรึกษาผู้ชายคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าฮะคุณท้องกับผมเหรอ คุณท้องกับผมจริงๆเหรอ เอ้า ไม่จริงได้ยังไงก็ฉัน มีอะไรกับคุณไปตั้งหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็มานี่ฉันไม่มีใครแล้วฉันก็ไม่ได้นอนกับผัวฉันมาเป็นเดือนเดือนกว่าสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยฉันจะ คุณแน่ใจเหรอคุณท้องกับผม และแน่ใจแล้วว่าเด็กในท้องเป็นลูกผมผู้ชายพูดทุกคนผู้ชายพูดผู้ชายไทยคนนี้พูดเออคิดที่จะบ้าตายคุณเล่าพี่มันพูดกับหนูว่าคุณมั่นใจเลยว่าเด็กในท้องว่าคุณท้องกับผม อ่ะนะคะมันหมายความว่าไงพี่เคที่ ให้เคที่พูดคิด มันคงคิดว่ารู้จักกันไม่นาน แล้วก็ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยอารมณ์ ไปกับเขา นะคะซึ่งตัวเองก็มีผัวอยู่แล้ว นะคะหรือว่ามันจะคิดว่าจูนง่ายป๊อปแป๊บติดแล้วง่ายแล้วก็ได้หรือว่ามันคิดว่าจูนอาจจะมี อีกหลายคนหรือเปล่าเพราะกับเขา กับกับผู้ชายไทยคนนี้จูนยังมีอะไรด้วยง่ายๆเลยแล้วกับคนอื่นล่ะ จะไม่มีเหรอหรือว่าเคยทำแบบนี้มาแล้วมันอาจจะคิดไปได้หลายอย่างทุกคนณตอนนั้นทีนี้พอพูดแบบนี้ปุ๊บจูนก็จุกอกเลยทุกคนคุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยลูกฉันลูกฉันมันร้อยเปอร์เซ็นต์คุณคุณพูดได้ยังไงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อผมผมก็แค่ถามไป ผู้ชายไทยพูดผมก็แค่ถามไปเพราะผมก็ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าคุณมีเพื่อนเยอะแยะดูมันพูดทุกคนคุณมีเพื่อนเยอะแยะเหมือนมันจะไป ป้ายสีให้คนอื่นนะคะว่าไม่ใช่ลูกตัวเองเสร็จปุ๊บจูนโอเคจูนก็ตัดใจตอนนั้นพูดแบบปากเร็วถ้าคุณไม่ยอมรับไม่เป็นไร ฉันจะไปยุติการทำ ยุติการตั้งครรภ์ฉันไม่เอาเพราะว่าถ้าฉันกลับไปผัวฉันก็ต้องรู้ว่าฉันมามีอะไรกับคุณแล้วก็มีลูกไม่ใช่ลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บจูนก็พูดแบบนั้นเลยถ้าคุณไม่ยอมรับไม่เป็นไรตกลงคุณจะไม่ยอมรับใช่ไหมผมผมขอเวลาผมยังไม่ได้ทันตั้งตัวหรือว่าผมขอเวลาเราแค่แบบเอ่อเพิ่งเจอกันผู้ชายมันก็พูดไปแถไปเหตุผลร้อยแปดของคนที่ได้แล้วแล้วต้องการที่จะพอได้แล้วก็ คือได้ในสิ่งต้องต้องการแล้วไงทุกคนมันก็จะไม่รับไม่รับผิดชอบใช่ไหมมันก็เลยของต่อเวลาตั้งตัวผมขอเวลาคิดก่อนเออ จูนก็เลยว่าคุณจะคิดก็คือคุณไปฉันไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณทำให้ฉันเป็นแบบนี้เพราะคุณจะทำให้ชีวิตฉันพัง เพราะฉันไม่มีอะไรกับคุณคุณมันทุเรศอะไรคุณก็ด่าด่านะครับมึงมึงมึงมันทุเรศอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายไทยพูดอ้าวคุณมึงกูเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็มึงง่ายกับกูเองดูมันพูดกับจูนก็มึงง่ายกับกูเองแล้วกูก็ไม่รู้ว่ามึงมีอะไรกับใครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมพูดเพราะนะคุณขึ้น คุณคุณขึ้นมึงกูกับผมก่อนนะวันนั้นทะเลาะกันทุกคนจูนกำลังจะกลับแล้วนะทะเลาะกันมึงมันอะไรอย่างเงี้ยจูนก็ด่ามึงมันเลวมันชั่วอะไรก็ด่าไปสารพัดหยาบคายมากๆเลยมันก็ด่าตอบทุกคนดูจากคนที่แบบว่าสุภาพดูดี นะก็ทุกคนทำทำทำบุญอะไรอย่างเงี้ยชอบทำบุญไปเจอกัน ก็เลยจูนก็พอทะเลาะกันเสร็จเออคุณจะไป ฉันจะไปอะไรก็ออกจากจากอพาร์ตเมนต์นะคะไปเลยของไอ้ผู้ชายคนนั้นออกมาเลยแล้วจูนก็ไปทำอะไรทุกคนรู้ไหม จูนก็ยังไม่ได้ book ตั๋ว จูนก็ไปคุยกับเพื่อน เพื่อนที่เป็นเมียฝรั่งด้วยกันที่กรุงเทพว่าพลาดท้องกับไอ้ผู้ชายไทยคนนี้ที่เจอนะคะที่เจอเดือนกับสองเดือนเนี่ย มีน้อง เพื่อนก็แนะนำว่าจูนอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าผัวมึงรู้นะคะมึงตายนะอะไรอย่างเงี้ยผัวฝรั่งมึงรู้ เพื่อนก็เห็นดีเห็นงามพี่คิดดี้หนูไม่รู้จะทำยังไงพี่ตอนนั้นหนูไม่รู้จะทำยังไง นะคะหนูแบบมืดแปดด้านเลยแล้วหนูก็กลัวนะคะความลับมันแตกเพื่อนก็เลยพาจูนไปยุติการตั้งครรภ์ไปทำแท้งทุกคนในกรุงเทพ ทำแล้วเรียบร้อยตอนนี้จูนก็ไม่ได้มีน้องแล้ว ทำแท้งเสร็จปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บทุกคนหลังจากนั้นให้หลังมาอาทิตย์หนึ่งนะคะจูนก็พยายามที่จะติดต่อไปหามัน นะคะมันก็บล็อกจูนทุกช่องทางนะคะติดต่อไม่ได้เลย นะคะติดต่อไม่ได้เลย นะคะทีนี้จูนก็ไปหามันที่อพาร์ตเมนต์ปรากฏว่าทุกคนมันย้ายอพาร์ตเมนต์ไปแล้วทุกคน มันย้ายอพาร์ตเมนต์ไปแล้วนะคะถามยามแล้วบอกไม่เห็นมาสองสามมันย้ายไปแล้วโอ้ยจูนแบบว่า แล้วทีนี้จูนน่ะทุกคนเอายุติการตั้งครรภ์แล้วจูนก็กลัวว่าจะติดโรคติดอะไรอะทุกคนจูนก็ตรวจร่างกายตรวจอะไรอะไรเรียบร้อยไปกับเพื่อนนะคะเสร็จปุ๊บก็ หลังจากตรวจร่างกายพักฟื้นอะไรเสร็จสองอาทิตย์ให้หลังมาจูนก็บุ๊กตั๋วกลับไปต่างประเทศ กลับไปหาผัวที่เมืองนอกทุกคน กลับมาด้วยความไม่สบายใจด้วยความรู้สึกผิด ผิดแบบทำเลวกับผัวตัวเองลับหลังคือนอกใจ เผลอนอกใจนอกกายผัวฝรั่ง ซึ่งเขาดีกับหนูมากนะพี่เขารักหนูมาก แล้วหนูก็รักเขามากหนูก็มั่นใจ แต่ทำไมหนูถึงไปพลาดกับไอ้ไอ้ไอ้ห่าคนนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะผีอะไรเข้าสิงหนูอะไรอย่างเงี้ย คือ เรายังไม่รู้จักกันดีพอเลยทุกคน นี่แหละ นี่แหละ เราบางทีแบบคือพี่เข้าใจนะคะ เคที่ว่าใครที่มาฟังคลิปนี้ก็เข้าใจคนเรามันเผลอไปได้เนาะมันเผลอได้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้นะทุกคน มันไม่ได้มันไม่น่าจะออกมารูปแบบนี้ แล้วการที่เราไปมีอะไรกับคนที่เรายังไม่รู้จัก กันดีพอเลย แค่อาทิตย์สองอาทิตย์ที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะไปกินแล้วไปอับ ไปอพาร์ตเมนต์เขาเนี่ยนะคะทำไมจูนกล้าไป พี่ก็ไม่เข้าใจทำไมถึงกล้าไป เห็นไหมพอไปแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นใครช่วยจูนไม่มีใครช่วย นะคะเพราะต่างคนก็ต่างเป็นผู้ใหญ่หมดแล้วเนี่ยแล้วไปมีอะไรกันนะคะ เห็นไหม จูนเห็นไหมแล้วดีนะที่ว่าจูนไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้มีโรคติดต่ออะไร และที่สำคัญคือจูนนี่บาปมากๆเลย พี่คิดที่ว่านะครับนอกจากจะผิดศีลไม่ไม่รักษาศีลอะไรเลย แล้วยังไปพลาดมีน้องแล้วก็ไปเอาน้องออกซึ่งถามว่าเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือมันก็ มันเกิดขึ้นแล้ว นะคะเพื่อนๆเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วจูนก็กลับไปใช้ชีวิตกับผัวฝรั่ง ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ในใจหนูพี่เคที่หนูมีบาปติดตัว หนูทำบาป หนูคิดมาตลอดเลยจนถึงวันนี้ หนูไม่มีความสุขเลย อยู่กับผัวหนูเนี่ย เวลาเข้ามาแตะเนื้อต้องตัวหนูจะจับหนูอะไรเงี้ย บางทีหนูก็สะดุ้งอะไรเงี้ยเพราะหนูคิดเรื่องนั้นว่าหนูไปเอา ลูกหนูออกไปเอาเด็กออก ซึ่งหนูกับผัวฝรั่งไม่มีลูกกัน ถ้าลูกเด็กคนนั้นเป็นลูกของผัวหนูก็จะเป็นลูกครึ่งนะคะ แต่ว่านี่เป็นลูกของไอ้คนชั่วคนนั้น ซึ่งหนูก็ผิดด้วยนะคะ ที่หนูไปมีอะไรกับมันง่ายๆ นี่แหละค่ะ ทุกคน นี่แหละค่ะ คือมันก็อาจจะคิดว่า จูนมีอะไรกับมันง่ายๆ ปล่อยตัวปล่อยใจเผลอใจอะไรก็แล้วแต่ ก็อาจจะไปมีกับคนอื่นได้เหมือนกัน มันอาจจะคิดแบบนั้น ซึ่งมันอาจจะคิดไปได้หลาย เหตุผลมากเลย นี่แหละคือเหตุผลของคนได้แล้วแล้วหมด แล้วหมดหมด passion จะเรียกว่า passion หรือเปล่าไม่รู้ ได้แล้วอะนะคะ ได้ได้แล้วได้อ่านแล้วมันก็ไป นะคะ ทุกคนฟังคลิปนี้แล้วคิดอย่างไรก็อย่าลืมนะคะ หรือใครที่มีประสบการณ์คล้ายแบบนี้ หรือถ้าเกิดคุณมีเพื่อน นะคะ ถ้าเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะพาเพื่อนคุณ ไปเอาเด็กออกไหม หรือจะมีวิธีการช่วยจัดการช่วยเหลือเพื่อนคุณอย่างไร และคุณจะบอกเพื่อนคุณอย่างไร ถ้าจะเจอเหตุการณ์คล้ายกับเรื่องราวของจูน ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์มาใต้คลิปให้น้องจูนเข้ามาอ่าน หนูไม่มีความสุขพี่ หนูหนูเป็นคนเลว หนูเป็นคนบาป หนูแบบคิดอยู่ตลอดบางทีก็แบบ นอนสะดุ้งก็มีอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละนะคะ สิ่งที่จูนทำไว้ เราทำอะไรไว้นะคะ เราก็จะได้รับ สิ่งนั้นตอบแทนนะคะ กรรมมัน เขาเรียกว่ากรรมมันมันมีจริงนะทุกคนนะคะทางที่ดีวันนี้จูนอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำดีนะคะถือศีลบ้างนะคะมีโอกาสเข้าวัดวัดในต่างประเทศก็มีตั้งหลายวัดถือศีลเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทำความดีชดเชย สิ่งที่มันเคยผิดพลาดหรือว่าสิ่งที่เราทำเลวร้ายมานะคะทำบุญให้ลูกของเราที่เราไปเอาออกไปเอาไปเอาออกมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะทำดีมันมันมันอาจจะทดแทนกันไม่ได้แต่ว่าชดเชยสิ่งที่เราเคยทำไม่ดีมาในอดีตนะคะทุกคนก็นี่คือสิ่งที่เคที่พูดได้แค่นี้จริงๆนะคะขอให้น้องจูนโชคดีแล้วก็ทำใจโล่งๆนะคะเพราะสิ่งที่จูนเล่าพี่เคที่มา ให้มาทำคลิปเนี่ยคือมันผ่านมาแล้ว นะคะขอให้มีความสุข นะคะแล้วก็ อย่าริไปทำอะไรแบบนี้อีก นะคะจริงๆการโพสต์ไม่จำเป็นต้องไปโพสต์ให้ใครรู้ทุกอย่างก็ได้ในชีวิตของเรานะคะอันนี้ฝากไว้กับโลกโซเชียลเนาะเพราะมันสามารถตกแต่งแล้วมันสามารถรู้แล้วก็เห็นกันได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงกับบางคนที่เราเจอเขาอาจจะมาแบบในรูปแบบจริงหรือบางคน มาต้องการมาเจอเราอาจจะมาในรูปแบบอย่างเคสของน้องจูนคือมาเพื่อต้องการ มีอะไรกับเราเพื่อต้องการได้เราอยากมีแหละคือแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนฝากไว้นะคะเตือนสติตัวเองดีๆก่อนจะทำอะไรมีสติหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังเจอกันทอล์กหน้านะคะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย